ถ้าเขย่าไขมัน
หุ่นดี
ถ้าเขย่าไขมัน
หุ่นดีหุ่น firm ขึ้นทุกวันเลย
เอ้ยนี่มันเราไม่ได้ออกกำลังกายมาสิบวันได้เลยนะนักเรียน
เออแต่หุ่นดีมากเลยหุ่นยังดีอยู่เลย
แต่ว่ากล้ามเนื้อยังทำงานอยู่นี่เป็นประจำเดือนด้วยนะคะวันนี้นะก็วันสุดท้ายแล้วนะคะก็ออกกำลังกายดีกว่า
อืม
fighting นะคะเดี๋ยวเราต้องมีไป หัวหินอีกนะคะอ่ะวันนี้อย่างที่รู้กันค่ะคุณสตากินอาหารเสริมของตัวเองทุกตัวนะคะอาจจะแบบมีเวลากินให้ดูบ้างไม่มีบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมากินให้ดูนะคะเป็นตัวที่เรากินไม่เคยขาดเลยอะไรคะคุณ
อืม อืม มันคือ
มันคือ โปรตีนห้าหมู่ค่ะเหยียบเท้าดิฉันเหยียบเท้า
<laughs> ไม่ก็ก็กำลังจะเป็นเรื่องโปรตีนห้าหมู่แต่ว่าเหยียบเท้าเมื่อกี้ก็เลยกำลังคิดว่าจะบอกดีไหมว่าเหยียบเท้า
เหยียบเท้าเหยียบ แล้วเขาใส่รองเท้าแต่ดิฉันยังไม่ได้ใส่
<laughs> รองเท้าแบบถึงๆด้วยให้ดูให้ดู
คุณตายังไม่ได้ใส่รองเท้านะคะอ่ะเนี่ยนะคะนี่กล้ามเนื้อก็ยังอยู่การที่เราแบบออกกำลังกายแบบเวทนะคะแบบสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีข้อดีเยอะมากคือเนี่ยครูไม่ได้ออกกำลังกายสิบวันแต่ว่าน้ำหนักลง
อืม อืม
นะคะน้ำหนักลงแล้วก็
ใช่
สัดส่วนนะคะก็ยังแบบว่ายังอยู่ในแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในระดับมาตรฐานของเราที่ดีมากแต่ถ้าเราแบบว่า
เออ
cardio อย่างเดียวแล้วเราแบบไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อเลยหมายถึง cardio คือการแบบใช้พลังงานเนาะให้มันเยอะเผาผลาญพลังงานเผาผลาญ
อืม อืม
energy แบบนี้เนาะเขาเออเขาเรียกว่าเออ cardio ไปช่วยเราเองเถอะนะคะ
เออ
ไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อ โอกาสที่ถ้าเกิดว่าเราหยุดไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสกลับมาอ้วนได้อีกนะคะสำหรับครูนะครูเคยออกแบบ
ใช่
cardio แล้วมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันก็มันก็ดูลงลงตอนที่เราเต้นแค่นั้นแหละนะคะแต่ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่จบเลยนะคะแล้วพฤติกรรมการกินของเราเราไม่ได้ควบคุมด้วยนะคะ
อืม อ่า อ่าทำควบคู่กันไป
ใช่แต่ครูก็กินทุเรียนทุกวันนะคะแล้วก็ <laughs> แล้วก็จะแบบมื้อมื้อเช้านี่จะหนักสุดอยากกินอะไรตามใจปากหมดเลยนะคะแต่พอกลางวันเย็นเนี่ยควบคุมแหละแล้วก็กินโปรตีนห้าหมู่นะคะ
อืม อืม
อืม
เลิศอืม
เนาะมาสร้างกล้ามเนื้อกันเถอะ
เนี่ยตอน ใช่ตอนจีบใหม่ๆนะตอนตอนจีบใหม่ๆเนี่ยอายุประมาณสามสิบเจ็ดแต่ว่าพอคบไปคบมาเนี่ยตอนนี้กลับมาเป็นเด็กอายุสิบสี่เฉยเลยอยู่ดีๆได้แฟนเด็กอายุสิบสี่เฉยเลยทุกคน
อมปอง
เวอร์ไปเวอร์ไป
ของเงินช้อปปิ้งนานหนึ่ง
โอ้โห เข่าอ่อนเลยขนหน้าแข้งร่วงหมดทุกคนเห็นไหมไม่ต้องถอนเลย
ให้ดูขน
เอ้ย
อ่ะคุณตาจะกินรสโกโก้นะคะ คือกินดีอ่ะ
เออ
ก็แล้วแต่ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ใส่นมนมจืดนะคะนมจืดนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
อืม ยี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้ออะไรก็ได้
อืมจะกินกับน้ำเปล่าก็ได้นะแล้วแต่ชอบ
น้ำเปล่าก็อร่อยค่ะแต่ครูชอบแบบว่าอารมณ์ครีมครีมนะอันนี้มันรสชาติแบบ
อืม แต่ว่าอย่ากินกับน้ำร้อน เพราะว่าถ้าเกิดกินกับน้ำร้อนแล้วจริงๆแล้วตัวนี้มันมันไม่ได้มีแค่โปรตีนมันมีสารอาหารห้าหมู่ด้วยนั่นหมายความว่าคุณได้ทั้งวิตามินเกลือแร่และทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณกินกับน้ำร้อนคุณก็จะได้วิตามินไม่ครบจ้ะเพราะว่าน้ำร้อนมันก็จะทำลายวิตามินติวิตามินบางตัวที่อยู่ในนี้เนาะ
อันนี้คือเก่งท้องให้ดูอ่ะคือปล่อย เห็นไหมคะว่าร่องสิบเอ็ดยังมีอยู่นะคะ
เรากินรสชานม
ใช่ เอาง่ายว่าใส่กับน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้แต่อย่าเป็นน้ำร้อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยววิตามินมันถูกทำลายนะคะ
ได้อยากจะ
กินแล้วสบายตรงที่ว่าตั้งแต่คุณจะกินมาก็ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยนะคะแบบอสอแอแสะเงี้ยก็ไม่เป็นนะ
อืม ได้ อยากจะลองชงกับนมเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ก็ดูก็ได้นะแล้วแต่
อุ้ยมันจะเข้าไหม
ก็อืมลองดู
ไม่รู้
แล้วแต่คนชอบ
ไม่รู้
แต่เราว่ากินกับนมน่ะอร่อยเลิศอืมมันจะมีความ
อร่อยมาก คือเราชอบเหมือนเราไปซื้อโกโก้ตามร้านแพงๆอย่างเงี้ยแต่เราได้ในราคาที่แบบถูกด้วยแล้วมีสารอาหารด้วยแบบไปกินทั่วไปมันแพง
อืม ใช่ เออ
อร่อยจริงแต่อ้วนไง
เออกินแล้วกินระหว่างกินของอร่อยแล้วอ้วนกับกินของอร่อยแล้วก็ผอมลงได้ด้วยอ่ะมันก็เจ๋งกว่าใช่ไหมใช่สุขภาพดีด้วยอืมบางคนเป็นตะคงตะคริวบ่อยๆอ่ะตัวนี้ก็มีสารอาหารที่ช่วยนะ
แถมได้สุขภาพด้วยถูกต้อง อืม
อ่ะกิน
ใครที่ชอบกินกรุบๆนะคะ ให้มันแบบเหมือนเคี้ยวได้แบบกรุบๆหน่อยอ่ะไม่ต้องเขย่านานเท่ากับครูกับพี่เพร์ลนะคะเขย่าแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพอแล้วนะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อร่อยค่ะนี่ขนาดเว้นการออกกำลังกายไปสิบวันนะ
อืมสำหรับใครที่กำลังแบบเฮ้ยพยายามจะลดน้ำตาลลดของหวานตัวเนี้ยก็ช่วยได้
ใช่เดี๋ยวเผื่อใครแคปรูปจึง
นี่ฮะอ้าวบังนะคุณเพร์ลโอเคไม่เป็นไรโชว์ product ไป <laughs> เอา cap cap cap
อันนี้วิดีโอค่ะ
<laughs>
กินต่ออร่อย
อืมหมดพร้อมพร้อมออกกำลังกายจ้ะ
ลุย